Action อันเนี้ยมันจะเป็น action ขอบคุณครับ
เวลาต่อยพี่โป๊ปเหมือนถอยให้ ถอยนิดนึงเพื่อให้เขาเนื้อแล้วก็ต่อย
กระโดดกระโดดสมมติกระโดด
เสร็จ
อันนี้อะไร
โยกซ้ายโยกซ้ายเสร็จแล้วต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้าย เร็วมาก จิ้มมันตา ข้างนั้นก็ได้ครับหนูก็จะลงไปก่อน
หนู
หนูก็จะลงไปก่อน
เข้ากลางผ่ากลาง
หลังครับหลังหลัง
เบลล่าถอยขวา
เบลล่าถอยขวาครับ
เบลมองขวา
ขวาแยกตรงกลาง
ก็แทงปั๊บจิ้มแล้วก็กลับหลัง ได้ครับผม แล้วฟันบนแล้วฟันผ่ากลาง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องโอ้โหกันเลยก็ได้
โอ้
บอกว่าเขมรเขมร
เจ็บมากเหรอ
เขมร
อ๋อโอ้โห
เราเป็นนักแสดงเราไม่ใช่คนดูนะคะ
ได้ยินไงแล้วเปล่ามีแบบกำลังฆ่าอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ต่อไม่ได้บิน
นับห้าข้างบ้านเล่น4 3 2
พี่ไว
เป็นไงเช็คดู